แล้วคุณก็เวียงคุณเวียงฝ่าคุณนะอ่านั่นแหละถูกแล้ว
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยป่ะ
ได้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 นะแป๊ะนั่นแหละถูกแล้ว เอา
เห็นไหมอ่ะ
ไปดิไป
เอา จะมาทอดแหครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกในชีวิตนะครับ
ไป
เอาเลยนะ
เอาดิ
ปล่อยมือด้วยป่ะ
ปล่อยไปหมดเลยสองมือปล่อยไปเลยเอา
หนึ่งสองครับดูบานบานนะครับ
ตัว ตัวอย่าไป ตัวอย่าไปนะ
เรียบร้อยครับ ปลานิลได้แล้วครับได้ปลานิลแล้วครับ นี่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  โอ้ไหนดูตัวขนาด นี่ครับโอ้โหใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
นะเอาดิ
เราจะย่างแบบ ห่อใบตองนะครับนี่โอ้โห อันนี้ผ่าครึ่งเลยเหรอ โอ้ตัวใหญ่จัดครับผ่าครึ่งเลยครับนี่ มาให้ช่างเฟิร์สลองชิมนะครับ นี่ครับเรียบร้อยหัวใหญ่เสร็จแล้วจะล่วงไหม จะล่วงไหมอ่านี่ครับมีพร้อมเสิร์ฟด้วยอ่า นี่นี่ครับโอ้โห บรรยากาศนะครับนี่
เพราะว่าผมมันหลุดจากนี้เหรอจ้าคนสวย
อืม อ่าลุงโชว์หน่อยลุง
ลุงโชว์ก่อนลุงลุงโชว์ก่อนเฮ้ยลุงลุงลุงยาวไข่ร้อนร้อนลุง
นี่ครับ ร้อนร้อน อ่า ร้อนร้อนเดี๋ยวเอา
ลุง
เอาไปไป ยัง
เออลุงเฮ้ยลุงไม่กินไข่ลุงก็
อ่า เอาลุงชิม
ลุงชิมหน่อยลุง
อ่านี่ครับ โอ้ดูครับ
โอ้ลุง
โอ้โห
โอ้โหลุงระวังฟันหลุดนะลุง
อืม เฟิร์ส ช่างเฟิร์สไปเอาใบอะไรมานะ ใบอะไรนะ
ใบยี่อะไร
ใบเยี่ยวลา
ยี่ยี่ลา
เอ่อยี่ลานี่ครับโอ
กินกับปลาดุก้
นี่ครับปลาดุกครับนี่
เหมือนกิน กินเหมือนเหมือนมี่นะยั่วยั่วจ้าพี่น้อง
อืม อืม
ผมไม่กินให้ดูเดี๋ยวปุ๊บ
โอ้
นี่นะครับต้องราดเข้าไป
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ก็ห่อนะครับ
โอ้โห
เหมือนเมี่ยงมีครับมากิน
อืม
อืม
โอ้โหทำท่าอะไรนะยังไงนะ
อืม อร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย
ลุงเข้าท่าเข้าท่าเลยลุง
ลุงลุง ดูไข่ไข่นี่ไข่ โอ้ไข่ไข่ครับนี่ นี่ครับไข่
ลุงเล่นเล่นให้ลุงให้ลุง
ป้อนหน่อยป้อนหน่อยป้อนหน่อยป้อนป้อนป้อน โอ้โหร้อน
ลุงร้อน ลุง